ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีเข้ามาไม่บ่อยนะครับกับตัว Altis 1.8 S Sport Option แล้วก็ได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับสำหรับจุดที่เพิ่มเข้ามานะครับได้เป็นตัวไฟหน้านะครับเป็นเลนแบบโปรเจคเตอร์นะครับใสๆแบบนี้ไฟหรี่ไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นสียาวแบบนี้สวยๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกนะครับก็มีมาให้นะครับสเกิร์ตด้านหน้านะครับแต่งมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับผมได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ two-tone ปัดเงาขอบ 17 ยางปี 2023 ด้วยนะคันนี้นะครับตกแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ ท้ายเดิมนะครับไฟเบรกเป็นแบบ LED Light Guide นะครับ 1.8S นะครับสัญลักษณ์นะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมมาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับภายในได้โทนสีดำเบาะหนังสีดำนะครับมี push start มาให้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะเข็บเมนอาร์ตซอกหลืบต่างๆนะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับกับราคาคันนี้เพียง 479,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,100 บาทใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับวันนี้จะพามาชมตัว Toyota Altis 1.8 Esport ปี 2018 กันนะครับสำหรับตัว 1.8 Esport นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีเข้ามาไม่บ่อยจริงๆนะครับผมใครที่กำลังมองหาหรือกำลังตามหาตัว 1.8 Esport อยู่นะครับซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับมาจากโรงงาน standard นะครับมีตัว Air Digital มีไฟตัดหมอกนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับที่ปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาจากตัว 1.6 นะครับหรือว่าตัว 1.8e นะครับผมอย่าพลาดคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพารับชมอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับผมราคาเปิดอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 8,000 ประมาณ 8,000 ต้นๆนะครับโดยที่เดี๋ยวคิดคร่าวๆนะครับประมาณ 8,100 บาทเท่านั้นนะครับกับตัว 1.8 Esport Option นะครับผมเลขไมล์เพียง 130,000 นะครับได้สีดำนะครับสีดำซึ่งสีแบบนี้ก็มีเข้ามาไม่บ่อยด้วยนะครับผมใครกำลังมองหาหรือกำลังตามหาอยู่คลิปนี้ดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับดูทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดเลยนะครับเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามานะครับว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับผิวเผินที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว 1.8 นะครับตัวกระจังหน้านะครับก็จะเหมือนกับตัว Altis ปี 2018 ทั่วไปนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียม 2 ชั้นนะครับดูกระจังหน้านะครับก็ยังใสๆอยู่เลยนะครับสภาพสวยนะครับส่วนตัวชุดไฟหน้านะครับได้เป็นไฟแบบเลนโปรเจคเตอร์มาแล้วนะเนี่ยครับเป็นเลนกลมๆลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นขีดยาวแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่ built-in อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ตัวไฟตัดหมอกก็มีมาให้แล้วนะครับอันนี้คือมีมาจาก standard โรงงานนะครับซึ่งถ้าเป็นตัว 1.6G นะครับหรือว่าตัว 1.8E นะครับจะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับอันนี้ก็ต้องไปติดเพิ่มนะครับแต่ว่าตรงนี้มีมาให้แบบครบๆหล่อๆแล้วก็ตัวสเกิร์ตนะครับที่ติดมากับตัวกันชนด้านหน้านะครับอันนี้คือสวยเลยนะครับผมอันนี้เป็น standard มาจากโรงงานนะครับ สำหรับดูผิวพรรณนะครับเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงนะครับ เห็นเป็นแบบคมๆเลยนะครับผมใครที่กำลังมองหาอย่าพลาดคันนี้เลยนะครับติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ 083-131-8826 เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะสามารถเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับผมเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์การดูรถเช็ครถนะครับรายละเอียดยังไงปรึกษาเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมมาจากโรงงานนะครับได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาขอบ 17 นะครับยางได้ยางดันลอปปี 2023 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้ปียางให้นี่ปียางนะครับไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ยนะครับปียาง 2023 นะครับตัวขอบนะตัวยางนะครับเป็น 21545 R17 คือ หล่อแล้วก็ดูสปอร์ตเลยนะครับดูครับตัวยางนะครับคันนี้ก็ได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับได้หล่อแล้วก็ได้ยางปีใหม่นะครับผมใช้กันยาวๆคุ้มๆเลยนะครับอันนี้ก็ตกแต่งนะครับในส่วนของสเกิร์ตนะครับด้านข้างมาให้นะครับ ตกแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Duo VVTi นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะครับเดินทางใกล้ไกลนี่คือเหลือๆเลยนะครับเครื่อง 1.8 นะครับผมสำหรับตัวฝาครอบกระจกมองข้างนะครับของเขามาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ มือจับก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีแถบโครเมียมตรงนี้มานะครับได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless แบบนี้นะครับ เวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะครับเราสามารถแตะที่ปุ่มนี้เบาๆได้เลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะพับอัตโนมัติแบบนี้นะครับหรือว่าเมื่อเวลาเราต้องการเข้าไปในรถนะครับเอามือนะครับล้วงเข้าไปแค่นี้นะครับกระจกนะครับกางออกอัตโนมัตินะครับ สำหรับภายในของตัว 1.8 S Sport คันนี้นะครับโดดเด่นนะครับภายในเป็นโทนสีดำนะครับเข้มๆแบบนี้เลยนะครับดูสปอร์ตนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะครับผมนะนี่ครับตัวเบาะสภาพตึงสภาพแน่นเลยนะครับผมนะครับตึงๆแน่นๆสวยๆตะเข็บเดินได้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในคือสวยแล้วก็สะอาดมากนะครับผมมีรถที่เป็นการที่ปรับสภาพแล้วก็สปามาให้แล้วนะครับเป็นรถพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ดูในส่วนของตรงประตูนะครับเดี๋ยวผมเช็ครายละเอียดตรงประตูให้นะครับประตูเดิมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตตรงประตูนะครับเรียงแบบครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถสวยนะครับใช้งานถือว่าใช้งานได้ดูแลดีนะครับผมนะดูสภาพตัวแผงกั้นประตูนะครับสภาพสวยรถไม่ช้ำกระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับมี central lock มาให้นะครับ ซอกหลืบนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะครับผมแล้วก็ด้านแก้มนะครับตรงประตูนะครับนี่เราเช็คให้เลยนะครับว่ามีแกะมีขันหรือเปล่านะครับว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาไหมนะครับคันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยขันไม่เคยถอดนะครับ ตัว 1.8 S Sport ก็มาพร้อมกับตัวปุ่ม Push Start มาให้นะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ Multi Function นะครับผมปรับโหมดเครื่องเสียงที่ซ้ายมือแล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์แบบ Paddle Shift มาให้นะเป็นปรับตัวเกียร์นะครับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็มาดูหน้าจอเรือนไมล์กันนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอย่างที่บอกไป 131,000 นะครับกับปี 18 นะครับก็ถือว่าวิ่งนะครับระดับกลางๆนะครับวิ่งปีหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ 20,000 โลซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถที่ใช้งานปกติอยู่แล้วก็คือใช้งานปกติไม่หนักจนเกินไปนะครับสำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงเดิมมาจากโรงงานนะครับเป็นต่อ CD FM นะครับแล้วก็ต่อ AUX แล้วก็ USB ตรงนี้ได้เลยนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของตัว Air นะครับได้ Air Digital แบบออโต้ไปแล้วนะครับผมสำหรับตัว 1.8 S Sport คันนี้นะครับด้านล่างมี Power Outlet 12 โวลต์ให้ 1 จุดนะครับผม คันนี้นะครับผม มาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ CVT Super 7 Speed นะครับดูสภาพเกียร์นะครับตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black สภาพสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับหัวเกียร์สวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับเวลากดตรงนี้นะครับตัวเครื่องยนต์ก็จะกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยความ กินเชื้อเพลิงที่มากขึ้นนะครับ ด้านหน้าตกแต่งสวยเลยนะครับเป็นสีดำนะครับดูสปอร์ตนะครับแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะสวยๆเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับดับเครื่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาเช็ครายละเอียดนะครับรอบคันนะครับทุกซอกทุกมุมอย่างที่บอกไปนะครับเช็คทุกจุดเลยนะครับ มาเช็คตรงนี้กันก่อนเลยนะครับรอยกระดูกงูนะครับหรือว่าเม็ดอาร์ตนะครับ เราเช็คนะครับทุกคันเลยนะครับที่เป็นรถมือสองนะครับว่าเราคัดรถสวยเกรด A นะครับเม็ดอาร์ตเรียงแบบครบๆไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยไร้ทำสีนะครับนะคันนี้เราเช็คอย่างละเอียดเลยนะครับใครสนใจคันนี้คลิปนี้ด้วยจบนะครับเดี๋ยวผมพาดูอย่างละเอียดนะครับดูตรงหัวน็อตประตูนะครับมีรอยแกะรอยครูดมาหรือเปล่านะครับไม่มีนะตรงเนี้ยเช็คให้ดูเลยจุดแปะสติกเกอร์นะสนิทเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้พี่ๆคนไหนสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดคลิปนี้ด้วยจบนะครับเดี๋ยวผมพาเช็คให้ดูรอบคันอย่างละเอียดเลยนะครับด้านหลังนะครับสภาพเบาะสวยตึงแน่นนะครับเบาะสีดำนะครับตะเข็บเดินได้ต่างๆนะครับอยู่แบบครบๆมาพร้อมตัวชาร์จ USB นะครับไว้2จุดนะครับมีพรมนะครับเจ้าของเดิมนะครับมีพรมแบบกระดุมให้ตรงนี้นะครับสภาพสวยนะครับอ๋อติดพรม คือติดพรมมีแผ่นยางอะไรให้ครบเลยนะครับ เพดานสะอาดสะอาดนะครับนะใครสนใจในคันนี้อย่าพลาดนะครับผมติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ 0831318826 นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับกับตัว 1.8 S Sport นะครับเข้ามาไม่บ่อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตะเข็บเม็ดอาร์ตตรงนี้กันบ้างนะครับ ผมแกะตรงนี้ครับเม็ดอาร์ตเรียงแบบครบๆนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเนื่องจากคันนี้เป็นรถสีดำนะครับมันอาจจะดูเห็นจากผ่านกล้องอะลำบากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วย ขออภัยไปด้วยนะครับ มาดูผิวพรรณด้านข้างเหลี่ยมสันนะครับคมๆสวยๆนะครับด้านหลังนะครับก็ตกแต่งมาด้วยสปอยเลอร์ตูดเป็ดนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ไฟเบรกด้านหลังนะครับเป็นแบบ LED ไลท์ไกด์นะครับโลโก้ทุกตัวอักษรมาครบนะครับ 1.8S นะครับผมแล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับลากยาวตรงนี้นะครับนี่ครับสภาพโคมไฟโคมเดิมนะครับตัว S Sport นะครับเห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับเหลี่ยมสันด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูกันต่อนะครับ สำหรับท้ายนะครับ ที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางอยู่แล้วนะครับของตัว Altis นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องห้องโดยสารกว้างขวางนะครับภายในกว้างขวางแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางกระเป๋าเดินทาง 3-4 ใบนี่คือผมบอกได้เลยว่าเก็บได้สบายๆเลยนะ ล้อยางอะไหล่นะครับตัวยางล้ออะไหล่นะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กที่ติดมากับตัวรถเลยนะเหมือนที่ติดมากับตัวรถนะครับดูสภาพตัวล้อละผมรู้สึกว่าน่าจะยังไม่เคยใช้ด้วยซ้ำไปนะคือสภาพยังกริบอยู่เลยนะครับ ถุงเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบนะครับ มาดูรอยซีลนะครับซีลซิลิโคนนะครับที่เป็นสีไข่ขาวนะครับแล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับตรงตัวถังนะครับไม่มีพวกรอยสนิมได้ๆนะครับเม็ดอาร์ตคือเรียงแบบครบๆนะครับ พาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แล้วก็ด้านในเช่นเดียวกันนะครับดูซอกด้านในนะครับเม็ดอาร์ตคานด้านในนะครับตรงๆสวยๆนะครับเม็ดอาร์ตเรียงแบบครบๆนะครับ มาเช็คกันตรงรางน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมีฝุ่นนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับมันจะมีรอยเม็ดอาร์ตตรงนี้ครับเรียงแบบต้องเรียงแบบครบๆแบบนี้นะสวยๆนะครับรถมาเช็คว่าด้านท้ายนะครับเคยโดนชนเคยไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับแล้วก็หัวน็อตนะครับจุดหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับฝากระโปรงเช็คดูนะครับว่าเคยโดนถอดโดนแกะหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้นะครับทั้งสองฝั่งไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนแกะนะครับ รางน้ำเม็ดอาร์ตเรียงแบบครบๆแบบนี้นะ เช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับพี่ๆวางใจได้เลยนะครับดูคลิปผมประกอบการตัดสินใจนะครับวางใจได้เลยนะครับวันนี้นะครับคันนี้ได้รถสวยเกรด A แน่นอนนะครับผมใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากได้รถคันนี้นะครับจองออนไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับหรือว่าถ้าวันรับรถไม่สะดวกรับรถมีรถสไลด์บริการจัดส่งให้ด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวมาเช็คฝั่งนี้กันบ้างนะครับเช็คขวาเสร็จก็มาดูฝั่งซ้ายนะครับเราเช็คทั้งสองฝั่งเลยนะครับประตูเดิมนะครับผมเม็ดอาร์ตรอยซีลเดิมนะครับ รถไม่มีช้ำนะครับนี่ครับแผงประตูต่างๆนะครับสภาพสวยนะครับ น็อตประตูฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับแล้วก็ เม็ดอาร์ตฝั่งนี้นะครับเช็คดูอย่างละเอียดเลยนะครับเรียงแบบครบๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยไล้รอยทำสีนะครับรถสวยเกรด A นะครับผม ต่อที่ฝั่งนี้กันต่อนะครับมา ประตูเดิมนะครับผม เม็ดอาร์ตเรียงแบบครบๆนะครับซีลเดิมๆนะครับเดี๋ยวเล็บจิกให้ดูนะครับเล็บจิกเป็นรอยแบบนี้นะ ประตูเดิมรถสวยไม่มีช้ำนะครับ นี่ครับสภาพสวยเลยนะครับผม ซอกหลืบนะครับหัวน็อตแล้วก็ด้านแก้มไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันจากเครื่องมือช่างประจาใดๆนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับต่อไปนะครับรอยกระดูกงูหรือว่าเม็ดอาร์ตตรงนี้นะครับเรียงแบบครบๆแบบนี้เลยนะครับผมนะคันนี้คัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับผมนะซื้อไปนะครับวางใจได้นะครับว่าไม่โดนย้อมแมวแน่นอนนะครับด้วยประสบการณ์เปิดการขายมามากกว่า 20 ปีของบริษัทเพชรยนต์นะครับ น็อตประตูฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับเป็นปี 18 แท้นะครับนี่นะครับเพจตัวรถเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับสามารถตรวจสอบตรงนี้เอาไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผมเช็คให้ดูทุกจุดแล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับภายในห้องเครื่องกันต่อครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมนะพี่ๆใช้งานกันยาวๆเลยนะครับดูแลรักษาง่ายๆนะครับไม่จุกจิกนะครับมีอุปกรณ์มี พวก maintenance นะครับดูแลง่ายๆแล้วก็เรื่องอะไหล่หาง่ายด้วยนะครับ พวกประเก็นยางต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับมาร์คสีแต้มสีจุดหัวน็อตต่างๆนะครับอยู่ครบๆแบบนี้นะครับจุดสำคัญนะครับไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกขยับนะครับเนี่ยครับสภาพสวยห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คกันในส่วนของเม็ดอาร์ตนะครับตรงเบ้าโช้คนะครับเรียงตัวครบๆหัวน็อตตรงโช้คฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันมาร์คสีแต้มสีอยู่แบบครบๆนะครับ น็อตด้านแก้มด้านในไม่มีขยับไม่มีแกะแล้วก็จุดที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะเนี่ยผมเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับเลเบลตัวรถอยู่แบบครบๆแบบนี้นะสติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีรอยละอองสีใดๆนะครับ ผ่านการความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับยังไม่เคยถูกขันถูกแกะถูกขยับ ถูกถอดนะครับนำไปทำสีใดๆนะครับดูหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะหรือรอยขูดขีดของเครื่องมือช่างประแจนะครับ เบ้าโช้คนะครับฝั่งนี้เรียงแบบครบๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็หัวน็อตนะครับตรงด้านแก้มนะครับเช็คหัวน็อตให้ดูทุกจุดเลยนะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับ ดูคานนะครับคานแล้วก็จุดหัวน็อตต่างๆนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับคานนะครับเคยถอดเคยแกะมาไหมเนี่ยไม่เคยแกะนะครับเพราะว่าตรงหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยประแจหรือรอยเครื่องมือช่างแกะใดๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับคันนี้เดี๋ยวผมเช็คให้ดูอย่างละเอียดนะครับเหมือนตอนเรารับรถเข้ามาเราเช็คจุดไหนละเอียดตรงไหนบ้างนะครับเนี่ยรถสวยเลยคานตรงๆสวยๆรูกลมคมกริบไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับหัวน็อตคานตรงนี้ไม่แกะไม่ถอดนะครับไฟหน้านะครับได้เป็นไฟแท้ไฟเดิมนะครับไม่เคยแกะนะครับตรงชุดไฟหน้าตรงนี้ก็ยังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ เป็นไงบ้างครับคันนี้จากที่ผมเช็คไปนะครับมีถูกใจพี่ๆคนไหนบ้างหรือเปล่าครับหากถูกใจคันนี้นะครับรีบโทรเข้ามาจับมาจองกันได้เลยนะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับไม่ติดไม่เกี่ยงนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัว Altis 1.8 S Sport ปี 2018 นะครับผมราคา 479,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,100 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับให้ผมดูแลได้เลยนะวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ